สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องหนูดีม
Channel ครับผม
เราจะตั้งหัวข้อเรื่องนี้ว่าคุยไปเรื่อย <laughs> ตอนนี้เราจะไปไหนกันจ้าพี่แจ๊คจ๋า
ไปวัดเจดีย์ครับ
ไปวัดเจดีย์ที่มี
ตาไข่ครับ
ตาไข่เนาะคนใต้ก็จะเรียกตาไข่ใช่ปะ
ใช่
แต่คนทั่วไปเขาก็จะเรียกไอ้ไข่เนาะ
ใช่
หรือว่าไอ้ไข่อะคะเรากำลังจะไปทำอะไรเอ่ยขอหวยหรือเปล่า
เปล่าครับ
<laughs> ไปไหว้ใช่ไหม
ใช่ครั้งนี้
เพื่อความเป็นสิริมงคล
ไปบ่อยครับ
<laughs> ไปบ่อยตอนนี้เรากำลังเดินทางนะคะ วันนี้ภาคใต้ที่ดิมเดินทางมาจากพัทลุงนะคะฝนไม่ตกเลยอะ ท้องฟ้าสวยมากดูสิคะ
เมื่อคืนเรานอนที่ไหน
เมื่อคืนเรานอนที่พัทลุงไง
แล้วตื่นเช้าเราก็ไปหาดใหญ่ใช่ไหม
ใช่ เมื่อเช้าดิมก็ไปหาดใหญ่มาไปที่ตลาดกิมหยง ไปหาซื้อ ขนมมากินนะคะพวกขนมญี่ปุ่นเนาะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงคุยไปเรื่อยจริงๆนะทุกคน <laughs> ใช่ไหมพี่แจ๊ค
ใช่ครับ
ข้าวแกงที่นี่ก็ถูกเนาะ เอาพูดถึงข้าวแกงภาคใต้ก่อน
ถ้าราด
ราดข้าวสองอย่าง
สองอย่าง40
ใช่
อย่างเดียว35 บาท
เราเป็นคนที่ไม่ชอบกินข้าวแบบร้านอาหารที่แพงๆเนาะเราชอบกินอาหารพื้นบ้าน
ใช่
พวกอะไร
พวกไม้ พื้นอะไรพวกเนี้ย
<laughs> ไม่ใช
ไม้ปาเก้อะไรเงี้ย
่ ข้าวแกงพื้นบ้านนะคะ เนาะ เราจะชิมไปเนาะแต่ละจังหวัด
ใช่
รสชาติก็ต่างกันไป
โอ้
<laughs> ทำไมถอนหายใจเหมือนเบื่อ
เขาเรียกว่ารถมือ
รสมือ
ของแต่ละจังหวัดของแต่ละแม่แค้ไม่เหมือนกัน
อ๋อ โอเคเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนิดนึง ท้องฟ้าก็สวยแจ่มมาก สุดยอด คนขับค่อนข้างจะขับไวไวเกิน <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่อะไรพี่แจ๊ค
ที่วัดครับ
วัดนะคะพี่แจ๊คตอนนี้เราถึงไหนแล้วจ๊ะ
ใกล้ถึงวัดเจดีย์แล้วครับ
อีกกี่กิโลเอ่ย
ตอนนี้เหลือประมาณสัก9 กิโลครับ
9 กิโลเนาะ
ใช่ครับ
จริงๆก่อนหน้านี้เราทำไม
อัดวิดีโอไปแล้วครับแต่ว่าไม่ได้กด
<laughs> อ่ะนี่นะคะทางจะไปวัด ข้างทางเนี่ยฝนตกแล้ว ข้างทางสองข้างทางจะมีรูปปั้นไก่นะคะ ตั้งเป็นระยะแล้วก็เนี่ย
ก็จะ
มีร้านขาย
ขายรูปปั้นไก่ขายประทัด
รูปปั้นไก่ประทัดแล้วก็ ให้สำหรับคนที่จะ ไปแก้บนเนาะที่ขอได้
ใช่ก็เป็นเครื่อง
เขาเรียกว่าอะไรขอได้ไหว้รับ ใช่เปล่าหรือพูดผิด
ก็เป็นเครื่องไว้สักการะแหละ
นี่ พูดผิดหรือเปล่าขอได้ไหว้รับหรือไม่ผิด
ไม่รู้ครับ
ไม่ผิด
ไม่มีข้อมูลครับ
<laughs> มีอะเขาพูดแหละแต่น่าจะใช่นะ ทุกคนถ้าดิมพูดผิดก็อย่าว่ากันเด้อ มีเด้อด้วยนะ แต่ตอนที่ดิมมาก็ภาวนาตลอดทางนะคะ ขอให้ได้เข้าไปไหว้ตาไข่ทันเนาะ แต่ดิมมั่นใจว่าทันแน่นอน ทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้เลย รถซ้อนกัน เห็นไหมเอ่ยเนี่ยจะมีไก่อย่างเงี้ย ที่เขาขาย เห็นไหมคะ งั้นเหลืออีกไม่กี่นาทีดิมก็จะถึงวัดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าดิมจะได้เข้าไปไหว้ทันหรือเปล่านะคะ ไปเจอกันที่วัดเลยเนาะยิ่งใกล้จะถึงนะคะ
เดี๋ยวเขาปั่นมังคุดนะ
ยิ่งจะมี รูปปั้นไก่เยอะขึ้น เนาะ เห็นไหมสองข้างทาง ลุ้นไปด้วยกันว่าเราจะทันหรือไม่ทัน
มีขายมังคุดด้วยนะ เป็นเข่งเข่ง
ยกเข่งไปเลย
ใช่
ใกล้ถึงยังพี่แจ๊ค
ใกล้แล้วครับ ไว้ใจมาก
นี่ข้างหน้าเลยนะคะ
แตกต่างจากครั้งก่อนเยอะมากนะ
ใช่ เห็นไหมพอมาถึงวัดอะ ฟ้าแบบ สว่างแล้วก็ฝนหยุดตกแล้วอะ นี่ วัดเจดีย์นะคะ โอ้โห รถเยอะมากในวัด รถเยอะจริงๆทุกคน เข้ามาแล้ว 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 ดูรถนะคะ ดูความศรัทธาที่ทุกคนมีให้ตาไข่นะ เห็นไหมเอ่ย เยอะมาก มาเป็นรถบัสเลยนะ คันใหญ่ๆก็มี เดี๋ยวไปหาที่จอดรถก่อนนะจ๊ะ คนที่กำลังจะเดินเข้าแล้วนะ ตรงนี้น่าจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนธาราวดีนะคะ มีคนมาขูดขอเลขด้วยนะ เอาไหมทุกคน เดี๋ยวออกมาจะขูดให้ดูนะคะ ใกล้จะถึงจุดไหว้ ตาไข่นะคะ ระหว่างทางคือมี ไก่วางแก้บนเยอะมากนะคะ เห็นไหมเอ่ย ที่นี่เขาดีนะ มีจุดคัดกรอง มีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างมือก่อนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย เห็นไหมคะ
นี่คือภายในวัดนะ นะคะก็เป็นรูปของตาไข่เนาะแล้วก็มีชุดด้วยแล้วก็ มีของที่ทุกคนเอามาแก้บนกันนะคะเห็นไหมคะรูปตาไข่ เดี๋ยวเราจะไปดูไปไหว้องค์ตาไข่กันนะคะ ไก่ใหญ่มากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ตาไข่ข้างในแต่ดิมไม่แน่ใจนะว่า เขาจะให้ถ่ายหรือเปล่านะคะข้างในเป็นวิดีโอเนาะ กำลังเข้าไปละ
ค่ะในส่วนตรงนี้ก็เป็นรูปปั้นของตาไข่นะคะ อยู่ในลักษณะท่ายืนนะคะ คนก็จะมาไหว้ขอพรอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่ไม่สามารถถ่ายเป็นวิดีโอได้เลยนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้ดิมก็จะกลับแล้วนะ ไหว้เสร็จแล้วต้อง พี่แจ็คต้องรีบไหว้รีบกลับเนาะเพราะว่าคนเยอะมาก
หา ใช่ครับใช่ แต่มันมืด
ใช่แล้วก็วัดก็ ปิดแล้วนะคะ 5 โมงเย็นแล้วเนาะ ส่วนเลขเด็ดนั้น <laughs> ใช้จิตมองเอานะทุกคน ดิมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ ไปเห็นแวบๆนะคนมาแก้บนเยอะมาก เยอะมากๆเลยแหละ วันอาทิตย์เย็นแล้วนะคะตอนนี้ เนาะโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ